สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ สระผมแล้วไม่หวีหัว <laughs> สวัสดีตอนสายสายมากๆ สายมากที่สุดในโลกนะคะ จะไปอยู่เวรแทนเขาด้วยเนี่ย สายมากๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพลียเป็นประจำเดือน เราก็งง เอ๊ะ คือปกติอะผู้หญิงอะถ้าเป็นประจำเดือนอะมันจะแบบปวดท้อง ปวดหลัง ปวดกระดูกกระเดี่ยว ปวดนู่นปวดนี่ใช่ปะแต่นี่มันไม่ปวดน่ะ มันแบบเฉยมากปกติมาก เราก็ว่าเอ๊ะทำไมเราเพลีย เราก็นึกว่าเราอะเพลียเพราะว่านอนดึกหรืออะไร อะไรอย่างเงี้ย คือเราเพลียมา2วันแล้วนะคะเราก็ไปเข้าใจว่า เอ้ยเรานอนดึกเหรอเราเป็นอะไรเราก็ไม่ได้ว่าไปใช้แรงงานเยอะนะทำไมเราเพลียอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นมา3วัน เป็นมา3วัน แต่เมื่อเช้าดีหน่อย เมื่อเช้าตื่นเช้าหน่อยอะนะคะ ก็แต่ก็ยังเพลียอยู่นะคะ เราพอเราอาบน้ำเสร็จแล้วอ๋อ เป็นประจำเดือนแบบมาโดยไม่รู้ตัว เห็นไหมทุกคน ดีอะดีมากๆเลยอะคือแบบ ไม่มีอาการปวดท้องใดๆทั้งสิ้นเลยคือแบบดีมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะ ปัญหาระดับโลกเลยนะของผู้หญิงที่ว่า ปวดท้องปวดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแบบเรา เมื่อก่อนเป็นนะคะก่อน อะเป็นนะคะคือก่อนเราจะแต่งงานอะเราจะปวดท้องมากๆ ทุกครั้งที่เราเป็นประจำเดือนเราจะปวดท้อง ปวดท้องปวดหลังเราไม่อยากทำอะไรเลยอะใช่ไหมแล้วเวลาเรามีลูกอะเราก็ไปตรวจครรภ์ใช่ปะ หมอก็บอกว่าเราอะมีซีส มีซีสอยู่ก้อนหนึ่งก้อนไม่ใหญ่ มีซีส แต่พอเรามีลูกเอ้ยซีสก้อนนั้นมันหายอะแปลกเนาะแต่ก็ยังปวดท้องอยู่แต่ปวดน้อยกว่าก่อนที่เรามีลูกเนาะตอนนั้นปุ้ยเคยอ่านเจอนะของหน่อยบุษกรใช่ไหมเขาเป็นช็อกโกแลตซีสเขาเป็นช็อกโกแลตซีส ต้องมีลูกเท่านั้นถึงจะหายแล้วเขามีลูกเขาก็หายอ่ะ เอ้ยเขามีลูกยัง ช็อกโกแลตซีสเนาะถ้ามีลูกถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ย แต่ปุ้ยไม่ถึงกับเป็นช็อกโกแลตซีสนะเป็นแค่ก้อนเนื้อเฉยๆก้อนเนื้อซีสเฉยๆแล้วพอปุ้ยมีลูกมันก็หายไป อย่างเงี้ย ก็โชคดีหน่อยนะคะที่เขาหายไปก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้เป็นแบบมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตรวจปกตินะคะผู้หญิง นี่นะคะใครที่ มีปัญหาเรื่องหุ่นเรื่องรูปร่างเนาะ ปุ้ยจะมาเล่าน้องปุ้ยคนหนึ่งน้องชื่อน้องแชร์ น้องแชร์นะ โควิดรอบแรกใช่ไหมตอนนั้นไม่มีงานเนอะที่เขาล็อกดาวน์ที่ว่าไม่ให้มีทำงานอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆ3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็กินน่ะอยู่บ้านเฉยๆมันก็กินมันไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมกินอะไรอย่างเงี้ยจนเขาว่าหนัก61เขาหนัก61เขาก็ไปเจอผู้หญิงในแอป TikTok เนาะในแอป TikTok เขาบอกว่าหูยหุ่นดีมากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาเจอเรา ขายอันนี้อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณปัญญาสวัสดีค่ะเพิ่งเห็นคอมเมนต์ขอโทษทีนะคะมันเพิ่งขึ้นนะคะน้องเขาก็อ้วนไงเขาก็อ้วนจากโควิดมาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาเห็นผู้หญิงในแอป TikTok ว่าเขากินอะไรทำไมหุ่นดีทั้งพร้อมทั้งออกกำลังกายแล้วเราก็มาขายตัวนี้ใช่ไหมก็เป็นเพื่อนกันในเฟซเราก็ให้เขากิน เมื่อคืนเขาทักมาเขาดีใจมากเขาใส่กางเกงตัวเก่าได้แล้วอะเขาใส่กางเกงตัวเก่าก่อนที่โควิดรอบแรกมาอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาปลื้มมาแล้วเราอะ เราเป็นผู้หญิงเนอะเราเห็นเขามีความสุขกับที่หุ่นเขาลดลงมาได้เขากลับคืนมาแล้วอะเราก็ปลื้มอะเราก็มีความสุขไปกับน้องเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชายก็ทานได้นะคะ คุณผู้ชายที่อยาก ลดพุงลดหุ่นอยากสร้างกล้ามเนื้อสร้าง เข้าฟิตเนสออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทานได้นะคะหุ่นลดจริงๆ confirm เลยนะคะ ทานก่อนออกกำลังกายทานก่อนกินอาหารนะคะแล้วดื่มน้ำเปล่าตามมากๆเยอะๆเลยน้ำเปล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนของการลดความอ้วนนะคะ ให้พลังงานไม่ว่าเราจะทำงานหนักงานเบาคือตัวเนี้ยให้พลังงานในการขับรถเราจะขับรถเรานอนน้อยนอนดึกเราเพลียอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยได้มากจริงๆนะคะโปรตีนตัวเนี้ยนะคะช่วยมากช่วยให้เราได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะหุ่นดี confirm เลยมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคนะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยากสร้างกล้ามเนื้อนะคะคือตัวเนี้ยเขาไม่ได้ไปลดความอ้วนให้เรานะเขาไปลดไขมันที่มันสะสมในร่างกายเราอะ คิดดูนะก่อนเราจะมาเจอตัวเนี้ยเรากินอาหารเราสะสมไขมันมาตั้งเท่าไหร่นะคะสะสมไขมันมาเยอะมากๆนะคะซึ่งมันก็จะอยู่ตามแขนตามขาตามพุงตามก้นตามหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามตรงเนี้ย อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากหัวใจรัวมาก <laughs> กดหัวใจรัวมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแกะกาแฟกล่องใหม่เอ้ยเดี๋ยวเหลือซองหนึ่งเหลือซองหนึ่งกาแฟตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเขาไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีความหวานจาก น้ำตาลไม่ได้ใช้ครีมเทียมที่ทำให้เราเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะใครที่เป็นเบาหวานเป็น ความดันเป็น ไทรอยด์ธาลัสซีเมียทานได้หมดเลยทานได้หมดเลยยกเว้นคนท้องคนท้องยังไม่ทานตัวนี้นะคนท้องยังไม่ทานกาแฟนะคะ นอกนั้นคนท้องทานได้หมดคนที่ให้นมบุตร ได้นะคะทุกท่านทุกคน ผู้ชายทานได้นะคะ confirm เลย confirm นะคะเพราะว่าเฮียแฟนบอสปุ๋ยก็ทานนะคะ บอสปุ๋ยทานทั้งเฮียทั้งบอสปุ๋ยก็ตอนนี้มีน้องแล้วนะขนาดมีน้องบอสปุ๋ยยังทานเลยนะคะแต่ว่าบอสปุ๋ยไม่ได้ทานกาแฟนะ กาแฟตัวนี้มีแค่45แคลอรี่เองนะคะปุ้ยเนี่ยเป็นคนติดกาแฟมากๆเห็นกาแฟไม่ได้เลยชอบมากเห็นกาแฟเนี่ยมันเหมือนมีแม่เหล็กดูดเราเข้าไปหาโดยอัตโนมัติ <laughs> เหมือนดูดวิญญาณ <laughs> ดูดวิญญาณเราเข้าไปเลย มันเป็นอะไรที่ดึงดูดเป็นแม่เหล็กดูดเรามากๆกาแฟเนี่ยกาแฟสดกาแฟ เห็นกาแฟข้างทางไม่ได้เลยเราต้องแวะเราต้องกินอะ อย่างน้อยอย่างน้อยๆเลยอะ กาแฟเซเว่นถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะเราอยู่บ้านนะกาแฟเซเว่นตื่นมาเราจะตื่นมาเนี่ยปุ้ยจะกินกาแฟ เนสกาแฟซองนะก่อนปุ้ยจะมาเจอตัวนี้นะคะ ปุ้ยจะกินเนสกาแฟซอง ตื่นมากินเลยเป็นคนที่ติดกาแฟคือ ง่วงไม่ง่วงไม่รู้แหละแต่กินอ่ะชอบอ่ะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนะคะแล้วทีนี้ไปเซเว่นอ่ะอีกหนึ่งแก้วทีนี้ก็กินทั้งวันเลยกินทั้งวันอ่ะนะคะมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันต้องกินอ่ะมันเสพติดกาแฟปุ้ยเป็นคนเสพติดกาแฟมากๆนะคะ แล้วมาเจอตัวเนี้ยมาเจอกาแฟ East Coffee ตัวเนี้ย มันดีต่อสุขภาพลดหุ่นลดเอวลดไขมันส่วนเกินเราได้ดีมากๆมากเลยอ่ะปลื้มมากๆนะคะเราอ่ะจะกินกาแฟทั้งทีกินให้มันผอมไปเลยกินให้มันสวยไปเลยนะคะได้ทั้งผิวพรรณเนาะใครที่ขี้เกียจทาครีม ช่วงนี้หน้าหนาวนะผู้หญิงผู้ชายใครที่ขี้เกียจทาครีมแล้วอยากผิวสวยนะคะต้องจัดนะทุกว้าว <laughs> ต้องจัดนะคะทุกคนต้องจัดตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แดดออกแล้วนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอยู่เวรนะคะ สายแล้วด้วยสายมากๆด้วยนะคะเดี๋ยวพอดีคิดถึงอ่ะคิดถึงเพื่อนๆนะคะ คิดถึงเพื่อนๆตื่นมาก็วุ่นวายอยู่กับการออกไปใส่บาตรวุ่นวายอยู่กับการทำงานบ้าน ยังไม่ได้สวดมนต์เลยเดี๋ยวไปสวดที่โรงเรียนนะคะเดี๋ยวไปสวดมนต์ที่โรงเรียนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยเนี่ยพอดีน้องสาวขายแล้วเราซื้อมากินซึ่งอร่อยมากอร่อยมากๆน้องสั่งมาจากเพชรบุรีมั้งคะ ปุ้ยเห็นที่อื่นเขาขายกันถุงละ100อ่ะแต่น้องปุ้ยอ่ะขายท่อนเล็กท่อนเล็กๆอย่างเงี้ย70 บาทเอง 70 บาทนะคะ แต่ถ้าท่อนยาวๆที่ปุ้ยลงรูปไปอ่ะอันนั้นนะ80แต่วันนี้น้องได้ไซส์เล็กมาก็คือ70 บาทนะคะ ก็มีพอดีเดี๋ยวไปอยู่เวรอ่ะก็มีคนสั่งเหมือนกันละถุงหนึ่งเหลืออีกถุงหนึ่งอ่ะจะมีคนกินไหมอ่ะถ้าไม่มีคนกินปุ้ยกินเองนะ เพราะว่ามันอร่อยมาก น้องเขาสั่งมาเป็นล็อตๆน่ะ คือน้องเขารับออเดอร์มา น้องเขาไม่ได้สั่งมาแบบเพื่อขายนะคะ น้องเขารับ คือเขาจะเปิด pre-order ว่าอาจกี่ถุงกี่ถุงแล้วเขาก็จะสั่งไปทางเพชรบุรีนะ แล้วก็ส่งเขามา พอดีไปแย่งกับเขามาได้2ถุง ไปแย่งกับเขามาได้2ถุง <laughs> ก็มีคนจองแล้ว1ถุงเหลืออีก1ถุงใครจะกินไหม แต่ถ้านัดรับนะ ถ้ามาเอาได้ ถ้ามาเอานะ วันนี้ปุ้ยอยู่เวรที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองนะ แต่ถ้าส่งมันต้องเสียค่าส่งเท่าไหร่ไม่รู้อะอย่างเงี้ย50ป่ะ ซึ่งเนี่ยมัน70 บาทแล้วอะปุ้ยเห็นเขาลงขายกันถุงละ100อะ ปุ้ยเห็นเขาลงขายกันถุงละ100นะ น้องปุ้ยขาย70 บาทเองเนี่ย ปุ้ยไม่ได้เอากำไรต่อเลยนะเนี่ย บอกช่วยน้องขายคือเราลงว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆ เราลงโพสต์เราว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ มันอร่อยมาก แล้วเราก็ไปแย่งเขามา ก็มีน้องที่บ้านสะจองหนึ่ง บอกว่าจอง อยากกินอะไรเงี้ย เราก็เลยสั่งน้องแชร์ว่าน้องแชร์เอามาอีกไหมถ้าเอามาคือมีน้องยุ้ยเขาอยากกิน น้องยุ้ยเขาอยากกินก็เลยบอกว่าพี่ได้หนูเอามาเดี๋ยวหนูเอามาให้คือเนี่ยคือล็อต2นะต้องสั่งจองนะคะเพราะน้องเขารับ pre-order นะคะ น้องเขารับ pre-order นะใครอยากกินเนี่ยปุ้ยเหลือ1ถุงนะ ถ้าไม่มีคนซื้อเดี๋ยวปุ้ยกินเองนะเพราะว่ามันอร่อยน้ำลายไหล <laughs> อยากกินแล้วอะน้ำลายไหล อ๋อน้ำลายไหลกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อก น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลจริงๆโอ้ย ฟิน เรามาเพิ่มพลังกันนะคะ เรามาเพิ่มพลังกันไม่เพลียดีมากๆ เป็นอะไรที่ให้พลังงานสุดๆเลยเนี่ยเนาะ เพราะว่าคืออยากกินไอ้นี่จังเลยอะอยากกินโบตาพีพัดจังเลยอะได้มา2แคปใช่ไหมกลางวันไม่ง่วงนอนเลยทุกคน ทำงานดีมากดีดสุด <laughs> ใครที่แล้วช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่โควิดมานะ โปรตีนกับวิตามินซีอ่ะวิตามินซีอ่ะโปรตีนกับวิตามินซีเป็นอะไรที่สำคัญมากต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าร่างกายเราต้องมีภูมิต้านทานกับไวรัสนะเราจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ ทุกคนเราจะได้ไม่เป็นหวัด เราจะได้มีภูมิต้านทานในการเป็นหวัดในการมีไวรัสต่างๆ ที่เชื้อโรคอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีอยู่รอบตัวเลยเนาะถ้าเราไม่มีโควิดมันก็จะมีเชื้อโรคนู้นเชื้อโรคนี้ออกมามันพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆเลยเนาะเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยเราอ่ะก็ควรที่ว่าจะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่เราจะต่อต้านไวรัสไว้ก่อนโอ๊ยบังหน้าบังตามากเลย <laughs> บังหน้าบังตามากเลย เมาส์รีบเมาส์รีบไปนะคะยูเวสโอ้เอสพัทหล่นเฮ้ยไม่ใช่เอสพัท โบต้าพีหล่นโบต้าพีหล่น นะขออนุญาตเติมความสวยให้ร่างกายก่อน ชื่นใจ เป็นกาแฟแม้ไม่ ได้เป็นของขวัญปีใหม่กันจะดีมากนะคะเนาะใช่ใช่เอาไหมคะสั่งไหม <laughs> สั่งไหมสั่งไปให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ เนี่ยเป็นความคิดดีขอบคุณมากไอเดียนะคะขอบคุณมากๆนะ ใครจะเดินทางไป หาญาติคือเขารัฐบาลเขาอนุญาตให้ไป เดินทางกลับบ้านได้เนาะ รัฐบาลอนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้นะคะทุกคนซื้อเนี่ยไปเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะ รักใครรักคุณผู้ใหญ่นะเราไปหาญาติผู้ใหญ่นะคะเราก็ซื้ออันนี้ก็คือญาติที่เขากินได้อันนี้ญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่นี่ คนแก่เด็กอายุเท่าไหร่ก็กินได้นะคะทุกคนกินได้ดีมากๆนะคะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย แล้วก็พวกที่ไปทำศัลยกรรมมาไม่ว่าจะเป็นเสริมหน้าอกเสริมจมูก นะคะพอฟื้นตัวปุ๊บทานโปรตีนได้ปั๊บนะไม่ต้องรอให้แผลหายไม่ต้องรอให้ว่า1เดือน2เดือน3เดือนนะไม่ใช่นะคะเพราะว่าไม่ใช่ยาไม่มีปฏิชีวนะไม่มีสารแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเด็ดขาดเป็นโปรตีนที่สกัดจากถั่วสกัด 100% เลยเป็นโปรตีนขนาดเล็กมันจะมีโปรตีนชนิดใหญ่กับชนิดเล็กใช่ไหมพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรเงี้ยมันจะเป็นโปรตีนขนาดใหญ่อันนี้เป็นโมเลกุลเล็กมากๆที่สกัดมาแล้วนะคะ หนึ่งเดียวในโลกนะไม่ใช่หนึ่งเดียวในประเทศนะหนึ่งเดียวในโลกที่ สกัดมา 100% นะคะสกัดมาจากถั่ว 100% ไม่ผ่านอะไรใดๆทั้งสิ้น 100% มากๆดีมากๆเข้าร่างกายเรานะคะบอสด้าได้พูดไว้แล้วว่าปีหน้านะคะอาหารเพื่อสุขภาพจะมาแรง เพราะฉะนั้น โควิด มาเราควรมีสุขภาพร่างกายแข็งเพื่อที่จะต่อต้านเขา นะคะแล้วโควิดเขาก็พัฒนาตัวเองอ่ะ ให้ว่ามันไม่มีอาการอ่ะแล้วเมื่อคืนอ่ะเราก็ เมื่อคืนเราแบบว่าเฮ้ย เราเป็นไหมวะเรามีความครั่นเนื้อครั่นตัวเราเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายทั้งที่เราก็นึกนะเมื่อวานเราไปไหนมาบ้างนะเมื่อวานเราทำงานที่โรงเรียนใช่ไหมแล้วเด็กก็ไม่มาอ่ะเด็กไม่มาปุ๊บ เราก็อยู่คนเดียว เราก็ไม่ได้เจอใคร แล้วเราก็ไปโรงเรียนลูกใช่ไหมเพื่อที่ไปเอาการบ้านมาให้ลูกทำเข้าโรงเรียนไปเราก็เว้นระยะห่างครูที่โรงเรียนลูกเขาก็ทั้งวัดไข้ทั้งฉีดยาเราก็ปกติ แล้วเราไปไหนอีกนะ อ๋อไปซื้อกับข้าว เราขึ้นรถแล้วก็มีเจลเราก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนแออัดซึ่งตลาดเขาก็จัดระเบียบนะคะจัดเจลจัด ระยะห่างการห่างคือเขาทุกคนทุกพื้นที่ตอนนี้เขาป้องกันกันหมดเลยนะคะ เราก็มานึกเอ๊ะเราก็เลยลุกไปกินยาพารา2 เม็ด แล้วเราก็นอนตื่นเช้ามาเราเข้าใจแล้วว่าที่เราเพลียเราจะป่วยเมื่อคืนน่ะเกิดจากอะไรเกิดจากวันนี้เราเป็นประจำเดือนนะคะมันเหมือนคนเป็นไข้ทับฤดู อีกอย่างหนึ่งกินน้ำน้อยนะคะใครที่กินโปรตีนไปแล้วมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนคนไม่สบายนั่นคือกินน้ำเปล่าน้อยนะคะ อันนี้คือทิปเล็กๆนะน้ำเปล่าคือหนึ่งใน สิ่งที่ร่างกายต้องการและลดความอ้วนและผิวพรรณนะคะถ้าเราทานโปรตีนไปปุ๊บเราต้องทานน้ำเปล่าตามเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะไปล้างสารพิษให้เรา ออกทางเหงื่อออกทางปัสสาวะทองการระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะโบต้าพีช่วยได้นะ ใครที่ว่าไม่ถ่ายเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ไม่ใช่เป็นเดือนเป็นอาทิตย์ ปุ้ยเคยนะ 4-5 วันกว่าจะถ่ายทีอ่ะแล้วถ่ายแล้วกว่ามันจะออกมามันจะแข็งมากๆมันจะ ปวดท้องอ่ะแล้วมันจะแข็งอ่ะมันก็จะทำให้เรากลายเป็นริดสีดวงใช่ไหมซึ่งมาเจอโบต้าพีนะถ่ายทุกวันค่ะ คล่องปื๊ดคล่องปื๊ดนะคะใครที่มีระบบ การขับถ่ายมีปัญหานะคะโบต้าพีช่วยได้คล่องปื๊ดคล่องปื๊ดและจะไม่เป็นริดสีดวง ไม่เป็นริดสีดวงอันนี้ confirm ประกันเลยเพราะแม่ปุ้ยอ่ะ รับรองเลยเพราะแม่ปุ้ยเป็นมาแล้วแม่ปุ้ยเป็นริดสีดวงทวารหนักมาแล้วนะคะเพราะแม่เป็นคนที่ไม่กินผักแล้วก็ถ่ายกว่าจะถ่ายนานมากหลายวันมากกว่าจะถ่ายแล้วถ่ายไม่ออกเพราะว่าอึมันแข็ง แล้วพออึแข็งปุ๊บเป็นริดสีดวงทวารหนักปุ๊บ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 เจอโบต้าพีเข้าไปตอนนี้คล่องปื๊ดคล่องปื๊ดแล้วแม่ไม่บ่นปวดริดสีดวงให้ปุ้ยได้ยินอีกเลย ดีมากไม่ปวดด้วย ไปอยู่เวรก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบายจะเจอกันนะใครอยากได้ของนะ เอาอยู่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองนะคะบ้านใหม่ดอนคาปากเกร็ดนัดรับได้เนอะด่านช้างด้วยด่านช้างด้วย